เดี๋ยวต่อยกล้องไกล
อ่ะเดี๋ยวก่อน
นี่ครับผม
เพชรอูทอง เอ้ยเพชรก่อนเพชรอูทองเป็นไงบ้างวันนี้เจอศิวกร
แพ้ แพ้สองครั้งแล้ว
วันนี้มองว่ายังไงเกมการชกบนเวทีเนาะ
ยิ่งโต้อาวุธเขายิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่เราแรงแพ้แรงปะทะ
ก็เหมือนที่เราบอกเมื่อวานเลยนะว่าน้ำหนักมันนี้มันน้ำหนักมันใหญ่
เขาไม่มาสามเก้าอะครับ ทำไงได้นะ
เขาบอกเราเราจะร้อยสามเก้า แต่เขาก็
ตอนแรกก็บอกว่าร้อยสามเก้าสิบพอมาถึงเวที
ร้อย
ตอนเช้าบอกร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบร้อยสี่เอ็ด
ร้อยสี่เอ็ดเลยนี่
คิดว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นผลไหมที่ทำให้เราแพ้วันนี้
ก็ลองร้อยสามเก้าใครได้ครับผม
แต่ว่ายืนยันอยู่ว่าน้ำหนักนี้มันใหญ่ไปใช่ไหมครับ มีโอกาสเจอกันอีกสักครั้งไหมถ้าร้อยสามเก้าเท่ากัน
ถ้าร้อยสามเก้าเท่ากันก็มีโอกาสครับผม
เพราะว่าเบียดเบียดแล้วปะทะไปแล้วทีต่อทีเราเล็ก
ร้อยสามเก้าผมเอาค่าตัวผมยกเล่นเลย ไปเออนี่ มีเดิมพันมีค่าตัวผมเป็นเดิมพันให้ครับ
มีจากใจเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่พอใจผลงานตัวเองไหม
ก็ไม่พอใจครับ
ร่างกายเป็นไงครับกลับมา
ก็เพิ่งไม่เท่าไหร่ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ห้าสิบเองครับ
ห้าสิบกี่ไฟต์ครับถึงจะกลับมาเปรี้ยงปัง
ก็
ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
ขออีกไฟไฟสองไฟครับ
แต่ยืนยันร้อยสามเก้านี่มี
ร้อยสามเก้าขอทุกตัวเลยเท่าไหร่
โดยเฉพาะศิวกรนี่มีค่าตัวยกค่าตัว
ยกเดิมพันเลย
วันนี้คน เข้ามาให้กำลังใจเราเยอะพอสมควรเลย
ครับขอโทษครับ วันนี้ทำให้ผิดหวังไปครับผม ขอให้โอกาสหน้าเชื่อมั่นในเพชรอู่ทองอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม ครับเป็นกำลังใจให้ครับน้องครับผมครับ
เมื่อกี้นี่เขานี่บอกว่าร้อยสามเก้าไหวไหม
ร้อยสามเก้า
เขาอยากจะเอาค่าตัวมาเดิมพันกับเราเลย
แต่ร้อยสี่สิบได้อยู่ครับแต่ร้อยสามเก้าผมไม่ได้หยุดนานด้วยผมหกเดือนต่อยครั้งครับไฟนี้ก็หยุดห้าหกเดือน
เขาบอกว่าเขาเนี่ยอยากทำร้อยสามเก้าเขาบอกว่าถ้าร้อยสี่สิบร้อยสี่นี่เขาแพ้ใหญ่
ถ้าร้อยสี่สิบได้ร้อยสามเก้าผมทำไม่ไหวครับ
ไม่ไหว
ครับผมเหนื่อย
แล้วเป็นไงครับสภาพร่างกายกลับมา
กลับมา
ก็ถ้าได้ต่อยทุกเดือนมันจะดีกว่าเลยวันนี้มันออกอึดอัดไปหมด ได้ได้
อ่ะวันนี้ฝากแฟนคลับหน่อย
ขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจวันนี้ผมชนะเลยครับ
ครับผมยินดีด้วยครับผม
ครับผม
ครับผมโอเค